เศษนะครับให้กับพี่สอนนะครับพี่สอนบอกว่าช่วยโฆษณาขายให้หน่อยนะครับก็จะโฆษณาขายให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับก็จะโฆษณาตีก็จะโฆษณาขายให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับก็เอาเป็นว่านะครับทรัพย์สินของใครใครก็มีสิทธิ์จะขายนะครับเหมือนที่ตีมีของเนี่ยตีก็พอใจที่จะขายที่1 ล้านบาทนะครับแต่ก็ไม่ได้รีบขายนะครับก็คือมันสิทธิของเราไงเราจะขายที่1 ล้านเนาะแต่ถ้าใครไม่ซื้อเราก็ไม่ห้ามนะครับเช่นเดียวกันนะครับพี่สอนก็บอกว่ามาดูกันซิว่าลูกค้าอยากจะซื้อของพี่สอนที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้เหรียญที่ติขายอยู่ล้านหนึ่งนะครับพี่สอนบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับพี่สอนบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้ให้ต่อมาพี่สอนจะขายให้นะครับ ต่อกันมาเลยนะครับเหรียญที่ติขายอยู่ล้านหนึ่งแบบนี้นะครับเหรียญที่ติขายอยู่ล้านหนึ่งแบบนี้เนี่ยพี่สอนบอกว่ามีเหมือนของตีเปี้ยเลยแต่ให้ลูกค้าในไลฟ์ต่อมานะครับถ้าพอใจนะครับพี่สอนจะปล่อยให้นะครับไม่ใช่ตีนะคือตีก็ขายของตีไม่ลดไงตีขายที่1 ล้านบาทนะครับไอ้1,700,000ไอ้1,070,000พูดผิดตีขายที่1,070,000ไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับส่วนพี่สอนบอกว่าของพี่สอนมีนะใครจะให้เท่าไหร่ให้ต่อมานะครับพี่สอนบอกว่าพี่สอนอยู่กาญจนบุรีนะครับมีเหมือนของตีเปี้ยเลยนะครับมีเหมือนตีถึง2เหรียญด้วยกันนะครับมีเหมือนของตีถึง2เหรียญด้วยกันนะครับส่วนที่เหรียญที่ไม่เหมือนของตีมีเยอะเลยละครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่สอนบอกว่ามีเหมือนของตีเปี้ยเลยมีเหมือนของตีเปี้ยเลยนะครับเพียงแต่ให้ลูกค้านะครับในไลฟ์ต่อมาให้เต็มที่เลยนะครับเหมือนของตีเนี่ยขายที่1 ล้านกับอีก70,000 บาทไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับของตีนะตีขายอยู่ที่1 ล้านกับ70,000นะครับไม่ลดบาทเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับต่อกันมาเต็มที่เลยนะครับไม่ใช่ต่อของตีนะต่อของพี่สอนที่อยู่กาญจนบุรีนะครับเพราะพี่สอนบอกว่าตีช่วยประกาศขายให้หน่อย เท่าไหร่เท่านั้นนะครับเท่าไหร่เท่านั้นเพื่อนๆก็ต่อราคากันมาได้เลยครับเดี๋ยวถ้าเกิดถูกใจพี่สอนนะพี่สอนอยู่กาญจนบุรีจะยอมปล่อยให้นะครับส่วนของตีนะ1,70,000ไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับถ้าเป็นเหรียญทั่วไปอ่ะตีจะมีมากมีเป็นพันเหรียญเลยละครับแต่เหรียญที่ตีกำลังโชว์อยู่เนี่ยเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งตอนนี้เจอแล้วนะครับพี่สอนมีเหมือนตี2เหรียญด้วยกันนะครับเป็นเหรียญขอบพระคุณนะครับคุณเบบีอันดานะครับขอบพระคุณครับก็คือแต่ละคนนะก็จะมีของนะครับที่สามารถนะขายกันได้แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะยอมขายกันที่เท่าไหร่เป็นประเด็นนะครับของตีจะเป็นเหรียญที่หายากนะครับระดับประเทศไทยเนาะเป็นเหรียญที่หายากระดับประเทศไทยซึ่งตอนนี้ค้นพบแล้วนะครับอยู่ที่พี่สอนจังหวัดกาญจนบุรี2เหรียญนะครับส่วนถ้าเหรียญแบบทั่วไปตีมีเป็นพันเหรียญเลยนะครับเหรียญคุดแบบนี้นะถ้าเป็นแบบทั่วๆไปตีมีเป็นพันเหรียญนะครับแต่ตีมีในร้านเพียงเหรียญเดียวนะที่ขายอยู่ที่1,070,000 บาทนะครับเป็นของที่มีลักษณะพิเศษนะครับเป็นของที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับจะขายกันที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้พี่สอนบอกว่าเฮ้ยมีเหมือนหายากเหมือนของตีเลยมีหายากเหมือนของตีเลยนะครับพี่สอนบอกว่าลองดูซิว่าคนในไลฟ์จะต่อได้เท่าไหร่แต่ของตีไม่ลดนะครับของตีอยู่ที่1,070,000เนี่ยตีไม่ลดนะครับของตีไม่ลดนะ1,070,000นี่คือขายจริงจังนะครับถ้าเป็นเหรียญพญาครุฑ2517ทั่วไปอันตีมีเป็นพันเหรียญนะครับแต่เหรียญที่กำลังโชว์อยู่เนี่ยเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งตอนนี้ค้นพบแล้วว่าพี่สอนที่อยู่กาญจนบุรีมี2เหรียญนะครับพิเศษยังไงใช่ไหมครับมันเป็นเหรียญที่ว่าเขาเรียกว่าไงนะพิมพ์พาดโดยสมบูรณ์ พิมพ์พาดโดยสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆถามได้น่ารักมากเลยครับขอบพระคุณมากๆครับ พิเศษดูยังไงนะครับคุณ นัท เดี๋ยวนะอ่านสะกดภาษาอังกฤษแป๊บหนึ่งนะครับเพราะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับคุณณ พัฒ คุณณภัทรนะครับขออนุญาตเรียกว่าคุณณภัทรสอนนะคุณณภัทรสอนถามว่าพิเศษอย่างไรนะครับเป็นเหรียญที่พิมพ์ผิดนะครับโดยสมบูรณ์นะครับพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์คือปกติเนี่ยพอเหรียญพิมพ์ผิดเนี่ยเขาจะขยื่นทีละนิดทีละนิดนะครับแต่ <coughs> พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์อ่ะก็คือหมายถึงว่ามันผิดจนตรงครบรอบครบวงรอบของเขาอ่ะ180 องศานะเหมือนเวลาเขาปั๊มแม่พิมพ์ใช่ไหมครับเพื่อนๆเวลาถ้าเกิดการผิดพลาดเนี่ยเขาเรียกว่าแม่พิมพ์ขยื่นไงขยื่นทีละ1องศา2องศา3องศาไปเรื่อยๆนะครับแต่เหรียญพิเศษก็คือพอขยื่นไปครบ180 องศามันจะแบบเขาเรียกว่าผิดพลาดโดยสมบูรณ์แบบนะครับผิดพลาดโดยสมบูรณ์แบบคือขยื่นไป180 องศานะครับก็เป็นเหรียญขยื่น180 องศาครับเป็นเหรียญขยื่น180 องศาเขาเรียกว่าพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญที่พิมพ์ผิดนิดหน่อยอ่ะก็มีราคาแล้วนะครับแต่ถ้าพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์แบบเนี้ยก็จะมีราคาสูงมากนั่นเองนะครับเอาเป็นว่านะครับพี่สอนบอกว่าขายไม่เท่าตีคือใครจะต่อเท่าไหร่ถ้าพี่สอนพอใจพี่สอนจะปล่อยให้นะครับส่วนของตีนะยืนยันว่าขายอยู่ที่ 1,070,000 เป็นเหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญปกติเนี่ยตีมีเป็นพันเหรียญนะครับเหรียญปกติเนี่ยตีมีเป็นพันๆเหรียญเลยนะครับแต่ว่าเหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ตีมีเหรียญเดียว ซึ่งตอนนี้เหรียญพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์เนี่ยค้นพบอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี2เหรียญนะครับอยู่ที่พี่สอน2เหรียญนะครับอยู่ในมือพี่สอนเนาะ2เหรียญนะก็เพื่อนพี่สอนบอกว่าพี่สอนลดของตีตีไม่ลด ของตีตีขายที่ 1,070,000ไม่ลดนะครับของตีขายที่ 1,070,000ไม่ลดนะครับแต่ของพี่สอนก็เขาบอกว่าให้มาดูลูกค้าในไลฟ์ว่าเขาจะต่อรองเหลือเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าต้องซื้อจากพี่สอนนะไม่ใช่ซื้อจากตีถ้าซื้อจากตีก็คือ 1,070,000ไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับแต่ที่สำคัญนะครับพวกเราทุกคนนะให้ยืนยันกันไว้นิดนึงนะครับพวกเราจะไม่ยอมเสียโง่นะครับพวกเราจะไม่ยอมเสียโง่คือถ้าเกิดใครบอกว่าให้เยอะแต่จะเรียกร้องเอาเงิน600หรือ 1,200 อะไรประมาณนี้คล้ายๆว่าต้องไปทำบัตรประกันทำใบ cer ทำใบ certificate อะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับเราจะไม่ยอมเสียนะครับเพราะเหล่านั้นคือมิจฉาชีพนะครับเพื่อนๆพวกเพื่อนที่บอกว่าให้จะให้ราคาดีนะแต่ต้องเสียให้เขาก่อน600หรือเสียให้เขาก่อน 1,200 พวกนี้โจรทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ แต่นะครับของเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับของเพื่อนๆทุกๆท่านเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะขายนะ อาทิเช่นว่าเพื่อนๆมีแบบธรรมดามีเหมือนที่ตีมีถ้าธรรมดารุ่นพวกนี้ตีมีเป็นพันเหรียญเลย พญาครุฑ2517นะถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยตีมีเป็นพันเหรียญเลยนะครับมีเป็นพันเหรียญเลยนะครับแต่เหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์เนี่ยตีมีเพียงเหรียญเดียวและพี่สอนที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีมี2เหรียญนะครับของตีเนี่ยขาย 1,070,000ไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับแต่ของพี่สอนที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับบอกว่าให้ลูกค้าต่อของพี่สอนมาได้นะพี่สอนจะยอมลดให้นะครับให้ถูกใจนะเพื่อนๆก็ต่อราคามาเลยนะครับว่า จะต่อของพี่สอนเท่าไหร่ของตีตีไม่ลดไงแต่พี่สอนมีแต่พี่สอนจะลดนะครับ พี่สอนมีนะอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับพี่สอนจะลดนะครับถ้าเหรียญทั่วไปติขายไม่แพงนะครับถ้าเหรียญทั่วไปเนาะติขายไม่แพงขายถูกมากเลยละครับไม่ถึง100นะครับถ้าเหรียญทั่วไปนะติขายไม่ถึง100ครับแต่เหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะปกติเหรียญมันจะค่อยๆพิมพ์ผิดทีละ1องศาใช่ไหมครับ พิมพ์ผิดทีละ1องศานะครับแต่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ก็คือครบวงรอบก็คือไปพิมพ์ผิดที่180องศาไงก็คือเวลาเขาพิมพ์ผิดเนี่ยมันจะขยื่นทีละ1องศาถูกไหมครับขยื่นทีละ1องศานะครับพอขยื่นไปครบ180องศาเขาเรียกว่าพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับแล้วก็อะไรนะเขาเรียก แล้วก็พอครบ180องศาแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะเลื่อนไปที่181องศา100อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ในประเทศไทยอ่ะมีน้อยมากๆนะครับเหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ในประเทศไทยอ่ะก็คือมีน้อยมากๆนั่นเองนะครับเอาเป็นว่านะครับตอนนี้นะครับของตีก็ยังยืนยันราคาเดิมนะของตีก็คือจะขายออกที่ 1,070,000 เท่านั้นนะครับตีจะขายออกที่ 1,070,000 เท่านั้นนะครับมีพี่สอนนะครับที่ค้นพบแล้วว่ามี2เหรียญในประเทศไทยนะ ของพี่สอนนะอยู่ที่พี่สอน2เหรียญนะครับพี่สอนนะก็จะแบ่งให้เหรียญเดียวแต่พี่สอนนะจะขายแบบลดราคานะครับพี่สอนจังหวัดกาญจนบุรีนะจะขายแบบลดราคาให้กับเพื่อนๆนะครับขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต่อรองราคาลงมานะครับว่าเพื่อนๆอยากจะซื้อของแปลกที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์จากพี่สอนไหมถ้าซื้อของพี่สอนเนี่ยเพื่อนๆจะซื้อที่เท่าไหร่นะครับเหรียญพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ก็คือต้องให้พิมพ์ผิด180องศาครับ ถ้าเกิดผิดแค่องศาเดียวเนี่ยก็คือเป็นเหรียญเขาเรียกว่าพิมพ์ผิดทั่วไปนะครับไม่ได้พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับของตีในร้านมีอยู่เป็นพันเหรียญเลยถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับเหรียญปกตินี่ตีมีเป็นพันเหรียญนะครับแต่เหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ตีมีแค่เหรียญเดียวนะครับและทราบมาว่านะครับพี่สอนที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีพิมพ์ผิด2เหรียญนะครับพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับพิมพ์ผิดสมบูรณ์ก็คือไปดูว่าเขาพิมพ์ผิดมาคือเอียงครบ180องศาไหม เอียงครบ180องศาไหมนะครับถ้าเอียงครบ180องศานั่นแหละครับเขาเรียกว่าเหรียญพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆเหรียญพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้นะครับก็ของตีก็ยังยืนยันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นๆสินทรัพย์ของใครใครก็มีสิทธิ์ขายถูกไหมครับถ้าเพื่อนๆมีอ่ะเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ขายถูกต้องไหมครับ ตีก็มีของนะครับตีก็มีสิทธิ์ขายที่จะ1ล้านนะแต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาทั่วไปเหรียญที่ทุกบ้านมีกันพญาครุฑ2517ทั่วไปเนี่ยตีก็ขายไม่ถึง100นะครับเหรียญพญาครุฑทั่วไปเนี่ย2517เนี่ยตีขายไม่ถึง100ครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ที่หายากที่สุดในประเทศไทยเนี่ยตีขายที่1ล้านกับอีก70,000 บาทนะครับแต่พี่สอนกลับกันเลยนะครับพี่สอนกลับกันก็คือเขามี2เหรียญไง พี่สอนอยู่จังหวัดกาญจนบุรีมี2เหรียญแล้วพี่สอนจะปล่อยออก1เหรียญครับแล้วพี่สอนบอกว่าไม่เหมือนกับตีไงพี่สอนบอกว่าพี่สอนจะลดราคาด้วย พี่สอนจะลดราคาให้แต่ว่าเพื่อนๆต้องต่อรองราคานะครับให้พี่สอนที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีพอใจนะครับว่าเพื่อนๆต่อมาแต่พี่สอนรับราคาได้พี่สอนก็จะยอมปล่อยให้เพื่อนๆนะครับก็เอาเป็นว่านะครับตอนนี้นะครับขอเพื่อนๆที่ลองต่อราคามาดูนะครับและเดี๋ยวจะไปบอกพี่สอนให้ว่าอ๋อเพื่อนๆต่อลงมาเนี่ยเหลือแค่1,000เดียวเหลือแค่700เหลือแค่800หรือว่าเหลือแค่10,000เดียวอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ถึงเวลาเพื่อนๆนะครับที่จะต้องนะครับ ให้ราคาพี่สอนมาแล้วนะครับ แต่ของตีไม่ลดนะครับถ้าใครจะซื้อของตีก็คือเหรียญพิเศษเนี่ยก็คือพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์เนี่ยตีจะขายที่1 ล้านกับอีก 70,000 บาทนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะต่อของพี่สอนอะที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ พี่สอนนะครับขายนะครับต่อมาดูครับซื้อเท่าไหร่นะครับฟรีส่งครับเพื่อนๆซื้อเท่าไหร่ฟรีส่งนะเพื่อนๆบอกว่าขอซื้อ 900,000 ฟรีส่งขอซื้อ 70,000 ฟรีส่งขอซื้อเท่าไหร่นะครับใส่มาเลยนะครับเหรียญพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์จะเป็นเหรียญที่หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับเหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับจะหายากที่สุดในประเทศไทยนะเพราะกว่าเขาจะพิมพ์ผิดได้นะครับครบนะครับ180 องศาก็คือเป็นเรื่องยากเลยนะครับกว่าจะพิมพ์ผิดได้ครบนะครับ180 องศาก็จะเป็นเรื่องยากเลยนะครับมากันเลยนะครับเพื่อนตอนนี้ใครจะต่อราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าเหรียญธรรมดาพวกนี้2517เหรียญธรรมดาดิมีเป็นพันเหรียญครับ2517ธรรมดาดิมีเป็นพันเหรียญนะครับแต่ถ้าเหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับมีเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับมีเหรียญเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เพื่อนๆจะต้องต่อรองราคากันมานะครับดูไม่เป็นครับไม่เป็นไรครับเคยให้ต่อราคามาครับของตี1,070,000ไม่ลดไงครับแต่พี่สอนนะท่านลดนะครับพี่สอนที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีพี่สอนลดแต่ตีไม่ได้ลดนะครับมากันเลยครับตอนนี้เป็นรอบขายครับรอบขายครับแต่ว่าเพื่อนๆจะซื้อจริงที่เท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆจะซื้อจริงที่เท่าไหร่เพื่อนๆก็ต่อรองราคามาได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆพอใจซื้อแค่1,000 เดียวเพื่อนๆพอใจซื้อแค่10,000 เดียวอะไรแบบนี้นะครับเป็นเหรียญพิเศษนะครับพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับเป็นเหรียญพิเศษพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ครับเพื่อนๆพอใจซื้อที่เท่าไหร่นะครับก็พอใจซื้อที่5 บาทน่ารักมากๆเลยครับดีนะครับไม่ผิดนะครับเพื่อนๆสามารถขอซื้อ5 บาทฟรีส่งได้นะเดี๋ยวจะไปบอกพี่สอนให้ว่าเหรียญพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับมีเพื่อนๆนะขอซื้อที่5 บาทนะครับฟรีส่งนะครับไม่ผิดนะครับเพื่อนๆจะขอซื้อ5 บาทแต่ว่าอยู่ที่พี่สอนเขาจะขายไหม อยู่ที่พี่สอนเขาจะขายไหมนะครับว่าพี่สอนจะยอมขายไหม5 บาทฟรีส่งเหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์นะครับเหรียญตีก็มีเยอะนะครับถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยติดขายไม่ถึง100ครับถ้าเป็นเหรียญธรรมดาเนี่ยติดขายไม่ถึง100 บาทครับ ตีมี1,000 เหรียญครับรุ่นธรรมดาตีมี1,000 เหรียญครับ พิมพ์ผิดตรงไหนนะครับคุณฟิล์มบอกก็คือพิมพ์ผิดนะครับโดยสมบูรณ์ก็คือว่าพิมพ์ผิดไปทั้งหมด180 องศาโดยสมบูรณ์นะครับบางเหรียญจะพิมพ์แค่ผิดแค่1องศา2องศา3องศานะครับแต่ว่าพอเหรียญมันค่อยๆวนอ่ะพอเขาค่อยๆเยื่อนใช่ไหมจนไปครบ180ใช่ไหมครับพออีกทีหนึ่งเขาก็จะไป181ไงครับมันก็คือแบบว่าโอกาสการพิมพ์ผิดเนี่ยให้ครบ180 องศานี้ในประเทศไทยคือยากมากนะครับส่วนมากก็181 181ก็ไม่เข้าเกณฑ์แล้วนะครับคือพิมพ์ขยื่นล้นไปนะครับก็ไม่เข้าเกณฑ์นะครับมีอยู่นะครับเหรียญพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ยอดเยี่ยมเลยนะครับดูอย่างไรนะครับดูอย่างไรนะครับก็คือดูให้เขาพิมพ์ผิดเนาะ180 องศานะ ดูว่าเขาพิมพ์ให้ผิด180 องศานะครับตอนนี้พี่สอนพร้อมปล่อยเหรียญเดียวนะพี่สอนถือครองอยู่2เหรียญในประเทศไทยเนาะเหรียญพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์อยู่ที่พี่สอนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อยู่ที่ตีเหรียญหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่พี่สอนนะ2เหรียญ และพี่สอนนะครับพร้อมที่จะปล่อยให้นะครับพี่สอนนะพร้อมจะปล่อยให้อ่ะก็คือพร้อมจะปล่อยให้เหรียญหนึ่งนะครับอยู่ที่เพื่อนๆจะต่อรองราคามานะครับอยู่ที่เพื่อนๆเนาะจะต่อรองราคากันมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับในไลน์นี้สรุปนะครับว่าเหรียญที่พิมพ์ผิดในประเทศไทยเนาะเหรียญที่พิมพ์ผิดในประเทศไทยหายากที่สุดในประเทศนะครับมีเพื่อนๆต่อมาที่5บาทนะครับตีก็จะไปรายงานพี่สอนนะว่าเพื่อนๆขอซื้อ5บาทฟรีส่งนะครับจะไปบอกพี่สอนนะเพื่อนๆขอซื้อที่5บาทฟรีส่งว่าพี่สอนจะยอมขายไหมนะครับส่วนตัวตีนะครับก็ขายที่1ล้านกับ70,000นะของตีขายที่1,700,000ก็คือเหรียญที่พิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์เนี่ยตีขายที่1,70,000ไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับมีใครจะต่อพี่สอนอีกไหมครับตีจะได้ไปรายงานพี่สอนได้นะครับว่ามีลูกค้าขอซื้อ10บาทฟรีส่งมีลูกค้าขอซื้อ30บาทฟรีส่ง เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปชำระค่า ทำความสะอาดรถก่อนนะครับเพื่อนๆและเดี๋ยวไปรายงานพี่สอนก่อนนะครับสรุปในไลน์นี้เนาะเหรียญที่หายากที่สุดในประเทศไทยพิมพ์ผิดโดยสมบูรณ์ที่อยู่ที่พี่สอน2เหรียญนะครับเพื่อนๆต่อมา5บาทฟรีส่งนะครับแต่ต้องไปรายงานพี่สอนก่อนว่าพี่สอนจะขายไหมนะครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวไปบอกพี่สอนก่อนนะครับว่าเพื่อนๆขอซื้อที่5บาท ไม่สามารถขอซื้อที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปบอกพี่สอนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ ก็คุณกำแพง ขอซื้อ50บาทฟรีส่งนะโอเคเดี๋ยวจะไปบอกด้วยว่ามีลูกค้าขอซื้อที่ประมาณ5บาทกับ50บาทนะครับเหรียญหายากระดับประเทศไทยเลยนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับที่เป็นทั่วไปที่ติมีเป็นพันเหรียญนะติขายไม่ถึง100นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันไลฟ์ต่อไปแป๊บเดียวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ